สวัสดีค่ะ นั่งกระตามมาแล้วค่ะ
โอเค
เอาเลย
อืม บ้านดูสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องสตาร์จะพาทุกคนมาเล่นเกม อะไรคะ Avatar World
โอ้ย ของเยอะแยะอ่ะ เอาไว้ตรงไหนดี
เอาไปเรียงไว้ อันไหนเป็นห้องครัว
<laughs> เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้
ชั้นไหนน่ะ
ชั้น
เอาไว้ชั้นหนึ่งสิห้องครัว เออ
ชั้นหนึ่ง เอาไว้ เอาไว้หมดเลยเหรอ
อืม หนูจะตกแต่งชั้นไหน
ชั้นไหนก็ได้
เอา ตัวเองอยู่ชั้นไหนตอนนี้
อืม ชั้นหนึ่ง แล้วก็ชั้นสอง ชั้นสองอยู่ตรงนี้บันได เดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อน
ชั้นสองเหรอ
ใช่ค่ะ จะมีชั้นสองอีกอันหนึ่ง
ชั้นสองหรือชั้นสามเนี่ย
ชั้น
อันนี้น่าจะเป็นชั้นสามนะเนี่ย ข้างบน
ใช่ค่ะ เอาตกแต่ง เออ เอาตรงแต่งอันไหนก่อน ห้องนี้เลยเหรอ
ห้องนี้เหรอ เอามาใส่สิ ไหนของที่เราเอามาเมื่อกี้อะ
แต่ แต่มันยังไม่ได้ใส่ที่นอนเลยนะ
อะไร
ที่นอนอ่ะ
นี่ไงเราจะเอาห้องไหนเป็นห้องนอน ห้องนอนจะวางไว้ตรงไหน นี่ห้องใหญ่
มองนี่ก็ไม่ดูวิวนะ
หืม อย่างนี้ก็ได้นี่นี่ห้องนอนนี่
เฮ้ย วิววิววิว
อืม
แต่ว่าเราไม่มี ไม่มีเตียงเลยนะ ในอัปเดตของเขาไม่มีเตียงเหรอ
อืม
โอเคงั้นเราไม่ต้องเอาเตียงเว้ย มันเป็นกองเลยนะพ่อเนี่ย แม่
เอามาทีละคนสิคะ มันก็เต็มนะ
ชี
ตกแต่งก่อน เอาคนออกไปก่อน
เอาคนออกไปก่อนเหรอคะ เอาไว้ตรงไหนอ่ะ อุ้ย เราไปก่อนสิ โอเค นี่ ตกแต่งไปเลย
อย่าเพิ่งออกมาพวกนี้ เอาของนี่ก่อน นี่ของตกแต่ง มีต้นไม้
ต้นไม้เอาไว้รีวิวได้ไหมอ่ะ ห้องนอนได้ไหมตรงเนี้ย
ได้
อืม
ในข้างล่าง มุมห้อง อ่า มากางของนี้ก่อนนะคะทุกคน ในกล่องนี้มันจะมีอะไรบ้าง
เฮ้ อันนี้ไว้ตรงไหนอ่ะตรงนี้อ่ะ
อืม เอาตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้
เอาของออกมาดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
ว้า
โอ้ เป็นชั้นวาง
กระปุกกระปักค่ะมันน่าจะเหมือนหุ่นยนต์หน่อยนะ
ไม่ใช่ มันเป็นชั้นวางของ อันนี้เป็นกรอบรูป เอาบอกมาสิ
ว้า
โอ้ เอาไว้ใส่รูปได้เยอะแยะ เอาขึ้นข้างบนข้างบนต้องสูงหน่อย
คงสูง
อืม มีอะไรอีก
โอ้
นาฬิกา นาฬิกาเอาไว้ข้างบนสูงเลย
อันนี้ไว้ตรงไหน
เดี๋ยว
อือฮึ
อืม
โอเค
อ่า อีก
ชึบ
อืม ตารางเรียนเหรอ
เอาไว้ตรงนี้
อืม
สำหรับเด็กก็ได้ว้าว
นี่ไงวัดส่วนสูง นี่ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไว้ตรง
ที่บ้านเราก็มีนะ
อืม
ที่บ้านเราก็มีแต่มันไม่มีป้ายเอาไว้ตรงนี้แหละ
อืม สำหรับเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ จะมาใส่ค่ะเลย
ใช่ค่ะแม่คะแต่คือหนูจะบอกว่าในบ้านเราอ่ะจะไม่มีของเด็กนะตั้งแต่อายุตอนโตก็ได้
อืม อืม
กับต้นกระบองเพชร
อืมต้นกระบองเพชร
งับ
หน้าต่าง
นี่
อะไรเนี่ย
ตะกร้า
กล้ามาทำไม
เพื่อซักผ้าไหม
ไม่มาจะซักผ้าอะไรนี่ หมอนพิงเอาไว้บนโซฟา
หมอน
ไม่มีหมอนพิงนะ โอ้เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ เอานี่
ตรงนี้ก็มีนะคะตรงนี้ก็มี
เอาไว้ อืม
จะให้สำหรับอันนี้นะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวหมอนไม่ทำไมเนี่ย
ไหน เอาหมอนขึ้นไปข้างบน
นี่
ไม่ใช่ เอาหมอนดูดิ อันนี้มันสามารถนั่งชมวิวได้ไง ก็เอาหมอนไปพิงข้างบน
อ๋อ
อืม
บ้านใต้รับแขกไหมเนี่ย
อืม
มีจุดเทียนไว้ด้วยเพื่อภาพเรามัน
โอ้ย ไฟจะไหม้บ้าน
มันไม่ไหม้
เอามาอีก มีอะไรอีก
หมอน
เอาวางวาง วางจัดเรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
วางวางวางจัดเรียง
มีอะไรอีก
เต็มกำแพงแล้ว
อืม ต้นไม้เยอะมาก
มีเทียน
แล้วก็เทียน เออตรงนี้ดิ
เค
อืม อะไรอีก ต้นไม้ใช่ไหมนี่
ต้นไม้อีกอันหนึ่งอ่ะ
อืม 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 หมดแล้วบ่นี่
หมดแล้ว
หมดแล้วไปไหนอ่ะ
เอาไว้ตรง นี้
อืมเอาของอื่นมาเปิด อันนี้เป็นอะไร พวกอุปกรณ์เครื่องแต่งกายนะเนี่ย มีนาฬิกงนาฬิกาเสื้อผ้าหมวกหมวกหมวกใช่ไหม
นี่ค่ะแม่ อันนี้สำหรับเด็ก แล้วต้องทำไงอ่ะ มันก็เต็มแล้วนะ
ไม่มีที่ว่างไง ไม่มีที่วาง
ตรงนี้ก็ได้
อืม มันต้องมีชั้นสิลูก
ฉันก็หมดแล้วนะสิ
อืม บ้านเราไม่มีชั้นเลย ไหนเอาของออกมาวางก่อนซิมีอะไรบ้าง รองเท้า เราต้องไปซื้อชั้นแล้วแหละ เสื้อเด็ก แว่นตา
ของแม่นะเนี่ย
อืม
แถมเขาทีแถมเขา แถมโทรศัพท์ให้ด้วย นี่ห้องนี้สนุกแน่
อืม
รีวิวเชียร์ รีวิวชัวร์ รีวิวจริงรีวิวชัวร์
อืมเอา เอานี่มาเก็บก่อน
แม่ตรงกากา
เด็กๆนี่ อันนี้เดอดอก มีแค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนอุปกรณ์มีไหม ชั้นวางอ่ะ
อันนี้แหละ
อืม
ซื้อชั้นยามซื้อชั้นวางไม่ได้กันนะนะ
ชั้นวางอยู่ไหนอ่ะ ตึ๊ดดือวางนี่ก่อนนะ อ่าเอาของมาเก็บตรงนี้ก่อน มาซาแกะออก เปิดกล่อง
พับเค อืม รองเท้าเก็บเอาไว้ในนี้แล้วรองเท้าอ่ะ
อืม
นี่ <laughs>
มันตาไว้ข้างบนชั้นเนาะ
แว่นตาพ่อนะเนี่ย มันไม่ได้ <laughs>
ไงกระเป๋าเหรอ
รองเท้าของแม่มันเนี่ย
ต้องไปหาซื้อชั้นแล้ว เอา เอา วางไม่ได้
อืม
ไม่วางข้างบน อืม เอาเสื้อขึ้นไปเก็บ
โอเค
เอาไปไปวาง เอารองเท้าไปวางข้างๆกัน
ชึบ
อืม กระเป๋าไว้กับกระเป๋าข้างบน อะไรอีก อะไรอะ
อืม
กางเกงเอาไว้กับเสื้อ อืม
เอาไว้ตรงนี้ได้ไหม
นาฬิกาเอาไว้กับ เออ ได้ อะไรอีก
รองเท้า
เสื้อ อืม ถุงเท้าไว้ด้วยกันสิ นาฬิกาไว้กับหมวกนะแม่ว่า อืม โอเค พอแล้ว
อันเนี้ย
อันนี้เก็บลงกล่องก่อน เรายังไม่ได้ใช้ อืม โอเค เราต้องมีห้องเก็บของไว้สักห้อง อะไรอีก
ตรงนี้ไง
เดี๋ยว ของอะไร ของหมาเหรอ
หืม
นี่
น้องหมา หมากับแมว
เอามาไว้นี่เหรอ เอามาไว้ห้องกับคนนี่นะ
โอ้ยแม่
อืม
นี่
อันนี้เหรอ
ใจค่ะ
อืม มีบ้านแล้วนะ อ้าว ของเจ้าแมวไม่มีเหรอ ของเจ้าแมว
เจ้าแมว
กระบะทรายไว้อึ
แต่ขาให้มันอยู่ในนี้
แมวนอนไหนอะ
แมวนอนไหนอ่ะให้มันนอนนี่แหละอันนี้ก็บอกทราย
หนูเอาไปใส่ห้องมันโน่นออกมาหาคนทำไมอ่ะ
ตรงนี้อ่ะ
นี่ อืม ไหนแมวนอนนี่เหรอ
นี่ค่ะแม่
มาเข้าบ้าน
มาเข้าบ้านของตัวเอง
อ้าว มาไม่เข้า เออ เข้าแล้ว
แต่มันขี้ปะเนี่ยละขี้
อาหาร
คอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ
อืม
ว่ามันว่ามันฉี่ฉี่
อืม กลับมินมาด้วยเหรอคะ
อือหือ
โอเค พอแล้วลูก ต่อไปอะไร
ต่อไป
ของเบบี
ข้างเบบีแล้วหนูจะอะไรอันนี้ของใคร
ของเบบีเหรอ ของเด็ก
สำหรับเด็ก
อืม
มากอายุเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน เออ ต้องเอามาดู ไปไหนที่นี้ ไปอีกห้องนึง ห้องที่มันว่าง
นี่
อืมเอาไว้ใกล้ต้นไม้ เอาไว้ห้องนี้ก็ได้ เอาตรงนี้ออก มันต้องมีชั้นน่ะ
ครับ
มันต้องมีชั้น เราไปซื้อ ซื้อชั้นที่ไหนได้อะ
อืมไม่น่าจะได้
เตาแก๊สนั่นน่ะ หมดแล้ว มีไหมใช่เหรอ เออ เอาไปเลยไป นี่ เอาไปหมด ก็เอาไปห้องนู้นดิ
นี่ ห้องไหน
มันจะวางไว้ตรงไหนล่ะ
เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้ เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ ห้องเนี้ย
อืม
โอเค เอาไว้ตรงพื้นนี่หน่อย
เอาออกมา รถเข็น อะไรอีก
รถ เข็นของเบบี
หมวก
ว่าของเบบี
อืม อืม
อืม อันเนี้ย
กระโถน เอาข้างล่างสิ
ข้างล่างตรงนี้เหรอคะ
อืม
กระโถนของเด็ก
อืมเก้าอี้
อายุมากเท่าไหร่ก็ได้
เก้าอี้สำหรับนั่งกินข้าว
จะให้นั่งกินข้าวตรงนี้เหรอ เปลี่ยนผ้าอ้อมนะตรงนี้
นี่เอาเสื้อออกมา เอาเสื้อมาจัดเร็ว จัดเข้าชั้น
ชิปเสร็จแล้ว
หมดหรือยังน่ะ
ยังไม่หมด
อะไรนะ อ๋อ อุปกรณ์ขวดนมเอาไว้ข้างบน ไม่ไม่ไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออกมา เอาใส่ในนี้ของมันนี่ นี่
<laughs>
อืม หมดแล้ว เอาอีกกล่องมาเหมือนกัน อืม
ดีกอง
เอาลากไปเลย
มันไว้นะครับ เดี๋ยว
อะไร
ยังเหลือไว้อยู่
ก็เอาวางสิ
กระเป๋าเด็กนักเรียน โอ้ย
อืม
กระเป๋าเด็กนักเรียน
อืม
หรือว่าจะตัวเท่าหนูกันนะ
ของเด็กโตไง
ของเด็กโต อายุมากมาก หมวกก็เอาไว้กับหมวก
อืม
รองเท้าอ่ะ
เราก็วางไว้พื้น
โอ้โห สำหรับเด็กด้วยแฮะ ทำไมมันดิ้วดิ้วดี ทำไมมันดิ้วดิ้วจังเลย
อืม
เก็บไว้ตรงนั้นแหละ <laughs> สำหรับเด็กทารกอีกด้วยนะเนี่ย
อืม หมดเลยยัง
น่าจะหมดแล้วนะ นาฬิกาของเด็ก
อ่ะใส่ไม่ได้ โอเค
แอปแพด <laughs> อาศัยไว้ในกระตะกร้าเลยเหรอ
อ้าววางหน่อย
อืม
อืม
ตก
อะไรหลายอย่างจังเลย
โอ้ย มันหลายอย่างนี่นะ
โอ้อันนี้รองเท้า รองเท้า เอา วางข้างล่าง
ชีวิตตรงไหนแหละ
เสื้อ
กระโปรงของหนู
อืม
อันนี้เสื้อเด็กนักเรียน เฮ้ยรองเท้า
อ้าวถุงเท้าเด็ก
ไม
อ้าว
่ ตรงนี้
อืม โอเค หมดหรือยัง
<laughs> จะเต็มบ้านอยู่แล้วเนี่ย จะแค่นี้พอดีเลย
หมดแล้ว หมดแล้ว
อันเนี้ย
อ้าวมีแล้วไง โอเค หมดแล้วบ้านนี้ แสดงว่าไม่มีห้องนอนใช่ไหม ไม่มีเตียง
นี่ค่ะ
นี่ทำเป็นห้องนอนก็ได้ ห้องกว้างเยอะอยู่นะ แล้วก็ไป
เดี๋ยวจับน้องแมวสิ น้องแมวมีจะปนนะ
เดี๋ยว ชั้นสอง ชั้นสาม
เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้ เห็นอะไรไหมอ่ะ
เห็นอะไรอ่ะ
มันคือ มันคืออะไร มันจะมันเป็นอะไรอะที่มันเป็นเบนน่ะ
อะไรอะเบนเบน
รองเท้า รองเท้า หรือว่าจะเป็น
อันนี้ชั้นหนึ่งเหรอเนี่ย
ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปด เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ผมจะเท้าเหรอ ผมจะเท้าน้องฮาริเบล่าครับ
นี่ไงทางเข้าบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วมันจะทำไงเนี่ย
โอ้โห ต้องมีเวลาเยอะๆแล้วค่ะมานั่งตกแต่งบ้าน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องสตาร์ได้อัปเดตซื้อไอ้ซื้ออะไรมานะ แพ็กเกจมา ทำไมมันมืด
มันต้องเปิดไฟ แค่นี้ก็ไม่พอ
อืม
แค่นี้แหละ
โอเคสำหรับคลิปนี้น้องสตาร์กับแม่นิด ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้องสตาร์ขอตัวตกแต่งบ้านเพิ่มก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ